สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญญาศิริสุขสำราญ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ห้าห้าศูนย์สองศูนย์สี่ ภาษาไทยห้องสองค่ะ วันนี้มายมีหนังสือดีๆจะมาแนะนำกับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ นั่นก็คือหนังสือโชคดีที่มึงได้อ่านของน้าเน็กนั่นเองค่ะ มายเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ น่าจะรู้จักน้าเน็กกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะน้าเน็กเป็นพิธีกรชื่อดังค่ะ และหนังสือเล่มนี้ได้รวมปัญหาหลากหลายที่มายเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยพบเจอกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านความรัก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเรียน หรือแม้กระทั่งปัญหาครอบครัว รวมไปถึงปัญหาการเงิน ซึ่งปัญหาเหล่านั้นที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเนี่ย มายพบเจอทุกข้อเลยค่ะ แต่หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่สามารถตอบโจทย์ และสามารถเยียวยาความเครียดของมายได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาดูเนื้อหาสาระด้านในกันเลยค่ะ ว่าหนังสือเล่มนี้นอกจากจะมีหน้าปกที่เท่แล้วเนี่ย ยังมีเนื้อหาที่กินใจและประทับใจในทุกๆประโยคด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูคลิปวิดีโอแนะนำกันเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ สะดวกต่อการอ่านมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้มีการแบ่งหมวดหมู่ที่ชัดเจนนะคะ เช่นหมวดที่หนึ่งคือหมวดความรัก หมวดที่สองคือหมวดครอบครัว หมวดที่สามคือหมวดเพื่อน หมวดที่สี่นะคะคือหมวดการทำงานค่ะ หมวดที่ห้าคือหมวดเป้าหมายในชีวิต และหมวดที่หกก็คือหมวดเบ็ดเตล็ดนั่นเองค่ะ ทำให้เราสะดวกต่อการอ่านนะคะ ถ้าเราพบเจอปัญหาเรื่องไหนเราก็สามารถเลือกเปิดอ่านได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีสีที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นหมวดของความรักเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณโทนสีของน้ำเงินนะคะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะคะว่าหนังสือโชคดีที่มึงได้อ่านเนี่ยคือน้าเน็กได้ถ่ายทอดประสบการณ์จริงของผู้ที่โทรมาเล่าเรื่องราวนะคะ จากในสายเนี่ยสามารถมาตีพิมพ์เป็นตัวอักษรให้เราได้อ่านได้นั่นเองค่ะ ซึ่งน้าเน็กก็ได้ทำมาเป็นหลายมุมอย่างที่มายได้บอกไปเบื้องต้นนะคะว่ามีหลากหลายหมวดมากๆ อย่างโดยส่วนตัวมายเนี่ยตอนนั้นมายประสบพบเจอปัญหาเรื่องความรักนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราจะไปปรึกษาใครได้ บางครั้งเราปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็อาจจะเบื่อนะคะ ก็เลยได้หนังสือเล่มนี้มาอ่านค่ะ อย่างเช่นหมวดความรักนะคะ ตอนนั้นที่มายเลือกอ่านก็คือตอนที่ว่าความไว้ใจเสียไปไม่มีวันได้คืนค่ะ เขาก็จะมีการตีพิมพ์ที่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของตัวหัวข้อเนี่ย น้าเน็กเขาก็จะทำไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าตรงนี้คือใจความสำคัญนะ และตรงนี้ก็จะเป็นใจความรองค่ะ อย่างเช่นใจความหลักนะคะ หรือหัวข้อหลักก็คือความไว้ใจเสียไปไม่มีวันได้คืนค่ะ และก็จะมีข้อความย่อยแตกออกมาอีกนะคะว่าแก้วที่มันร้าวไปแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางเหมือนเดิม แต่จงใช้ทุกนาทีที่เหลือจากนี้ต่อไป พยายามต่อแก้วให้เขาเห็นอยู่ทุกวันค่ะ ตรงนี้ก็สอดคล้องกับที่อาจารย์ได้สอนเราเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ชอบมากที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าอยากจะไปฟังเสียงจริงๆเนี่ยเราก็สามารถสแกนได้อีกค่ะ เพราะว่าเขาก็จะนำเรื่องราวที่เป็นสายที่ได้พูดคุยให้เรารับฟังอีก เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะอ่านหรือว่าเราจะฟังด้วยเพื่อได้อรรถรสและก็ได้ใจความค่ะ บอกแล้วนะคะว่าอ่านเองจริงๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มายเนี่ยไม่ได้อ่านแค่หมวดความรักอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ยังอ่านหมวดที่เป็นเป้าหมายในชีวิตอีกค่ะ ก็อย่างเช่นเป้าหมายชีวิตคืออะไรนะคะ เชื่อเลยค่ะว่าหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์กับทุกเพศทุกวัยมากๆนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นวัยเรียนอย่างเรา วัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยพบเจอปัญหาที่หลากหลายเข้ามา และหนังสือเล่มนี้ก็สามารถช่วยเยียวยาได้ค่ะ หลังจากที่ได้ฟังการรีวิวไปแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าอ่านเองจริงๆนะคะ ก็จะมาสรุปใจความสำคัญดังนี้ค่ะ คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ หนังสือโชคดีที่มึงได้อ่าน เป็นการสะท้อนมุมมองใหม่ค่ะ ชีวิตแบบเรียบง่ายที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ สอนให้เรามีทัศนคติที่คิดบวก รู้จักการยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองค่ะ และให้เรารู้จักการมองหาความสุขเล็กๆในแต่ละวันค่ะ ข้อที่สองนะคะ คุณค่าด้านสังคม เล่มนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เผชิญกับปัญหาแรงกดดันจากการเรียน หรือแรงกดดันจากการทำงานนั่นเองค่ะ สาระเล่มนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าทุกคนต่างมีปัญหา แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือเราจะเลือกตอบสนองต่อปัญหานั้นอย่างไรค่ะ คุณค่าด้านที่สามนะคะสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ คือคุณค่าด้านการอ่าน เป็นหนังสือที่อ่านง่าย เนื้อหาไม่ซับซ้อน แต่ชวนให้คิดลึกในแต่ละประโยคค่ะ การอ่านเล่มนี้จึงช่วยกระตุ้นนิสัยรักการอ่าน และสามารถให้เป็นคู่มือทางใจที่หยิบอ่านมาเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ หนังสือโชคดีที่มึงได้อ่าน ไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดาค่ะ แต่เป็นเหมือนเพื่อนแท้ที่นั่งอยู่ข้างๆ ในวันที่เราท้อแท้ มันไม่ได้บอกนะคะว่าชีวิตเราจะดีขึ้น หรือว่าชีวิตเราจะง่ายขึ้นค่ะ แต่สามารถบอกได้ว่าเราสามารถยิ้มและก้าวข้ามปัญหานั้นไปได้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจึงไม่ใช่เป็นหนังสือโชคดีที่มึงได้อ่านแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นหนังสือโชคดีที่เราได้นำหนังสือเล่มนี้ไปเป็นข้อคิดและดำเนินชีวิตประจำวันได้ค่ะสำหรับการแนะนำคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครรับชมจบแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ